โอ้โหผสมน้ำอีกแล้วนะคะทุกคนนะสูตรนี้นะนี่เลยเจเล่ไลท์สีฟ้าแล้วก็มีอะไรอีกคะจักรจันทร์
ไม่ ดีดอ มีแนนผสมลงไป
นี่นะอ่ะไปกดน้ำแข็งอีกแปดบาท แล้วก็มีอันนี้กาโตะเมื่อกี้เขาถ่ายคลิปกันนะเหลือครึ่งขวดนะนี่ กาโตะใหม่สองรส
อันนี้อร่อย
ใส่
เหรออ่ะ
ใส่อันนี้บอกหมด
ใส่อะไรต่อกาโตะสีนี้ลงไ
เดี๋ยว
ใส่อันนี้
ป
เฮ้ยสวย
เดี๋ยวใส่ปอแปงเอง จะหมดยังไงหมดแล้ว
อีกนิดนึง
ใส่หมดเลยไหม
หมดยัง
ยัง
ใส่หมดเลยอ้า
ใส่
อุ้ยโอเค
วจะเต็ม
จะเต็ม
ต่อไปกาโตะสีฟ้า
เดี๋ยวเขาให้
พอกันพอกันเหลือพื้นที่ให้เจเล่ไลน์ด้วยนี่
แป๊บนึงแป๊บนึง รสเจเล่ไม่พออ่ะ
ใส่ไปเลย
สีสวยมาก
สีกาแล็กซี่ค่ะ
ว้าวว้าวอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 ขี้แตกแล้วกินกินสิสตรอเบอรี่
อุ้ยล้นล้นล้นไปเอาหลอดมาไปเอาหลอดมา ไปเอาหลอดมาไปเอาหลอดมาดูด
ดิบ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 
ไปเอาหลอดมาดูด
แล้วก็มี
อันนี้อันนี้ไม่รู้งบเท่าไหร่นะเพราะว่าน้ำกาโตะมันเหลือเนาะเอาเราที่เหลือมาใส่อุ้ยอันนี้อันนี้กี่บาทคะสิบบาทเหรอ
ยี่สิบอ่ะ
อ๋อ
ยี่สิบเลยเหรอเม็ดป๊อปแป๊ะเหรอคะ
เอาคนละกลับบ้าน
มาใส่ไปเลยอุ้ย
ก็เพื่อนกันนะจ้า
เดี๋ยวรีบใส่รีบใส่มันจะแตก
ใส่เร็วๆแน่
แตกไหมแตกไหม
ช่วงนึง
อ่ะใส่อู้นี่ละลายไปแล้วเม็ดป๊อปแป๊ะใส่อีกซองหนึ่งลูก
อุ้ยยังไม่ออก
มันละลายนะลูกเสร็จแล้วว้าวสีใช้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ก็ดีกว่าเมลอน
นี่สวยอยู่ ใช่ปะไปชิมข้างนอกกัน
ติดความแบบ
อ่ะชิมน้ำกัน ไหนดูดิดีไซน์ จักรจันทร์กลับไปแล้วนะปู่มารับแล้วเนาะจักรจันทร์ได้ชิมแล้วแต่ไม่ได้ถามว่าคิดว่าให้กี่คะแนนใช่ขึ้นรถไปแล้วดีไซน์ให้กี่คะแนนคะ
นู่นอยู่นู่น
นี่สีสวย
แปดตลอดไป
โอ้โหแปดอีกแล้วอ่ะให้ให้แพรไหมชิมก่อน แพรไหมซื้อข้าวปั้นมากินด้วยนะนี่ให้แพรไหมชิมก่อนมันรสชาติยังไงเปรี้ยวๆหวานๆ ใช่ป่ะ
ให้เก้า
เก้าอุ้ยเก้าเต็มสิบ
นี่ละเก้าสิบ
เก้า
เก้าเต็มสิบ
เก้าเต็มสิบรสชาติเป็นไงคะดีไซน์
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆซ่าไหม ไม่ซ่าใช่ไหมถ้าใส่โซดาจะอร่อยไหมอ่ะใส่โซดาเพิ่มสมมุติอ่ะ
น่าจะอร่อย
เนาะน่าจะอร่อยเนาะโอเคนี่นะคะ
แค่นี้มันล้นแล้วแม่
เหรอ
มันล้นแล้วโอ้ยน่ะสีคาแล็กซี่
โอเคนี่นะทุกคนวันนี้นะเขาก็มาคิดสูตรน้ำสูตรใหม่กันอีกแล้วนะคะทุกคนก็ใครอยากทำตามใครอยากลองผสมก็ไปผสมกันได้เลยนะไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ